ท่านเคยเจอป่ะครับในกรณีที่เราไปจอดรถที่บ้านหรือที่ทำงานนะครับ เวลาเราจะกลับบ้านหรือจะถอยรถออกจากบ้านนะครับปรากฏว่าเวลาเราจะ ถอยรถนะครับปรากฏว่าเราไปดึงตำแหน่งเกียร์ออโต้นะครับซึ่งเป็นเกียร์ออโต้นะครับพอเรา จะใส่เกียร์ดึงเกียร์มาเป็นเกียร์ถอยหรือเกียร์ D อย่างเงี้ยครับปรากฏว่าข้างล่างมันดังคึก นะครับแล้วก็สายเคเบิลเกียร์มันหลุดนะครับซึ่ง พอมันหลุดปุ๊บเนี่ยปรากฏว่า เครื่องยนต์เนี่ยสตาร์ทได้ปกตินะครับ เครื่องยนต์ สามารถสตาร์ทได้ปกติแต่ตำแหน่งเกียร์ที่เราเลื่อน มันวืดหมดเลยครับนี่ครับดึงไปตำแหน่งไหนก็วืดหมดมันจะนิ่มมากแล้วก็เบามากนะครับแสดงว่าสายเคเบิลเกียร์นี่หลุดนะครับ ในตำแหน่งที่หลุดนี่โดยส่วนมากมันจะหลุดด้านล่างของข้างเกียร์นะครับ ด้านบนก็มีโอกาสหลุดเหมือนกันนะครับแต่อันนี้ตำแหน่งเหมือนวืดหมดเลยนะครับนี่ แล้ว ไม่สามารถเข้าเกียร์ได้ไม่ว่าจะเลื่อนไป D ไป N ไป R ตำแหน่งเกียร์นะครับไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับยังอยู่ในตำแหน่ง P ตลอดเวลานะครับ อันนี้นะครับ ผมเลื่อนก้านเกียร์ไปตำแหน่ง R ตำแหน่ง N ตำแหน่ง D ตำแหน่ง 3 ตำแหน่ง 2 ตำแหน่ง L นะครับแต่ ที่มิเตอร์นะครับไม่มีการเปลี่ยนแปลงของตำแหน่งของเกียร์นะครับ งั้น ถ้าเป็นอย่างนี้ ก็แสดงว่าสายเคเบิลเกียร์หลุดนะครับ วันนี้ผมมีวิธีแนะนำแก้ปัญหาง่ายๆเพื่อ แก้ปัญหาเฉพาะหน้าในกรณีฉุกเฉินในกรณีที่รถเรามีปัญหาอย่างนี้นะครับ จะแนะนำวิธีการแก้ปัญหาให้ง่ายๆเพื่อสามารถขับรถไปได้เพื่อเอาไปอู่ซ่อมหรือไปแก้ไขนะครับ ตามไปดูเลยครับวิธีการแก้ไขแบบง่ายๆเพื่อป้องกันไม่ให้ท่านไปหลงในป่าหรือกินข้าวลิงในตามปั๊มน้ำมันตามป่าตามบ้านอะไรพวกนี้นะครับวิธีแก้ปัญหาง่ายๆมีหลายวิธีนะครับเดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูว่าวิธีการแก้ยังไงตามผมไปดูเลยครับ
ขั้นตอนที่1นะครับในการเช็คนะครับให้ท่านดับเครื่องยนต์นะครับหลังจากนั้นท่านลงมามุดใต้ท้องเกียร์นะครับใต้ท้องรถนะครับ ว่าสายเคเบิลตัวบนหรือตัวล่างหลุดนะครับสายเคเบิลของเกียร์นะครับ ในกรณีนี้นะครับ ก็ ผมจะสาธิตให้ดูว่าเป็นสายเคเบิลตัวข้างล่างมันหลุดนะครับ ตัวข้างล่างมันหลุดสายเคเบิล ข้างเกียร์นะครับตัวด้านล่างมันหลุดนะครับอันนี้คือข้างเกียร์นะครับข้างเกียร์ด้านขวาไปด้านซ้ายนะครับด้านซ้าย ข้างเกียร์ด้านซ้ายนะครับจะมีสายเคเบิลอยู่นะครับซึ่งสายเคเบิลตัวนี้ตำแหน่งนี้มันหลุดนะครับ เนี่ยตำแหน่งนี้สายเคเบิลเส้นนี้ สายเคเบิลนี้นะครับ มันหลุดนะครับ สายเคเบิลอันนี้มันหลุดของเกียร์นะครับ ข้างเกียร์มันหลุดนะครับ ในเมื่อสายเคเบิลข้างเกียร์มันหลุด ก็เลยทำให้เราไม่สามารถ ขยับตำแหน่งเกียร์ได้นะครับ ก็เลยให้ทำให้เกียร์ค้างอยู่ในตำแหน่งเกียร์ P อยู่ตลอดเวลานะครับ หรือตำแหน่งเกียร์ที่เราล็อกไว้ครั้งแรกนะครับ เพราะฉะนั้นวิธีการแก้ไขก็คือ ให้เราดึงตัวเนี้ยตัวที่เกี่ยวสายเคเบิลเกียร์เนี่ยครับเส้นนี้ครับเส้นนี้ไปเกี่ยวเข้าที่ สเล็กของมันนะครับ ตรงนี้ในตำแหน่งนี้นะครับ เข้าไปเดือยของ select เกียร์นะครับ แล้วก็ใช้อะไรก็ได้นะครับ อย่างเช่นพวกเชือกพวก ฟางหรือถุงพลาสติก หรือเป็น เทปเปิลไทอะไรพวกนี้นะครับ ขัน มัดเข้ากับตัวนี้ไว้นะครับ มัดเพื่อไม่ให้ตัวเดือยของ select เกียร์นี้มันหลุดนะครับ ซึ่งสาเหตุการหลุดของ select เกียร์เกิดจาก ตัวบูทของ สายเกียร์เนี่ยมันเสื่อมคุณภาพหรือมันแตกนะครับ เพราะบางทีเราใช้ไปนานๆ มันหมดอายุก็เลยทำให้ บูทของมันเนี่ยแตกนะครับ แต่ถ้าเราจะเปลี่ยนทั้งเส้น ราคาค่อนข้างแพงมากนะครับ แต่วิธีการมันจะมีชุดซ่อมอยู่เข้าไปที่ร้านหรืออู่นะครับ ก็จะมีชุดซ่อมอยู่ น่าจะไม่เกิน100 กว่าบาทนะครับ ชุดซ่อมก็จะเป็น O-ring เฉยๆนะครับ เอามาเปลี่ยนได้นะครับ เราไม่ต้องเปลี่ยนยกเซตถ้าเปลี่ยนทั้งเส้นเลยเนี่ยค่อนข้างแพงนะครับ แต่ผมจะแนะนำวิธีการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าในกรณีที่เกิดตามข้างทางตามปั๊มน้ำมัน หรือตามบ้าน หรือตาม ในป่าในอะไรพวกนี้นะครับ เพื่อให้เราขับรถไปได้ก่อนนะครับ แก้ปัญหาเฉพาะหน้าไปก่อนนะครับ โดยการที่เราเสียบตัวนี้เข้าไปนะครับ ดึงสายเคเบิลของเกียร์เนี่ยเสียบเข้าไป ใน select เกียร์นะครับใน select เกียร์เสียบเข้าไปแล้วกดเข้าไปเลยนะครับ มาดูวิธีการรัดนะครับ วิธีการรัด มาดูวิธีการรัดนะครับ ให้ท่านใช้เชือกหรือหนังยางหรือถุงพลาสติกอะไรก็ได้นะครับ เท่าที่มีนะครับ รัดตรงแกนเนี้ยนะครับ รัดให้แน่นๆเลยนะครับ รัดให้แน่นๆ นี่นะครับ เนี่ยรัดให้แน่นๆเลยนะครับ อันนี้ผมแค่สาธิตให้ดูเฉยๆนะครับ อันนี้รัดให้แน่นๆเลยใช้หนังยางรัดให้แน่น เพราะว่าบูทมันแตกไปแล้วนะครับ ถ้าเราไปดึงคันเกียร์ปุ๊บเนี่ยมันก็จะหลุดออกมาเหมือนเดิม เพราะนั้นเราใช้หนังยางหรือถุงพลาสติกหรือเชือกรัดตรงนี้ให้แน่นเลยนะครับ เนี่ยรัดตรงนี้ให้แน่น แล้วก็ท่านก็สามารถขับรถไปต่อได้นะครับ ถ้าเรารัดไม่แน่น ถ้าเราไม่ใช้อะไรรัดนะครับ บูทตัวนี้มันแตกแล้วตรงนี้ก็จะหลวมนะครับ พอหลวมปุ๊บเนี่ย เวลาเราเลื่อนเกียร์ไปตรงนี้ก็จะหลุดเหมือนเดิมนะครับ เพราะนั้น ให้ท่านหาหนังยาง หรือถุงพลาสติก หรือเชือก หรือลวด หรือสายไฟนะครับ มารัดตำแหน่งนี้ไว้นะครับ รัดเพื่อให้แก้ก้านนี้ติดกับตัวสเล็กเกียร์ตรงนี้นะครับ เพื่อให้เราสามารถเข้าเกียร์ได้นะครับ เพื่อที่จะแก้ปัญหาเฉพาะหน้า เราไม่ต้องเรียกรถเทรลเลอร์ เรียกรถ slide on เพื่อจะขนไปยังร้านซ่อมนะครับ เราสามารถขับรถไปได้ปกติทุกอย่างนะครับ ถ้าเรารัดแน่นๆรัดดีๆนะครับ โดยใช้ลวดใช้เชือกนะครับ เราสามารถขับรถไปยังจุดหมายปลายทางได้ทั้งวันเลยนะครับ หรือยังใช้ได้อีกเป็นเดือนเป็นครึ่งปีเลยนะครับ ถ้าเรารัดดีๆนะครับ แต่ว่าแนะนำให้ใช้ชั่วคราวนะครับ เพื่อจะเอาไปซ่อมนะครับ เพื่อเราสามารถที่จะขับรถไปต่อได้นะครับ อันนี้คือเส้นเคเบิลเกียร์นะครับ ข้างเกียร์เป็นรถ Isuzu D-Max นะครับ สเล็กเกียร์จะอยู่ด้านซ้ายนะครับ ตัวเนี้ย จะหลุดนะครับ ซึ่งเนื่องจากบูทมันใช้ไปนานๆแล้วมันหมดอายุการใช้งานแล้วบูทมันแตกนะครับ เพราะนั้นการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าก็โดยการใช้เชือกรัดนะครับ หรือไม่ก็ใช้ลวด สายไฟหรือถุงพลาสติก หนังยางอะไรก็ได้นะครับ รัดเพื่อให้ เวลาเราใส่เกียร์สเล็กเกียร์จะได้ไม่หลุดนะครับ เพราะว่าบูทมันแตกนะครับ อันนี้สาธิตโดยการใช้ สายไฟรัดไว้ก่อนนะครับ รัดเพื่อไม่ให้ ตัว สลักที่เกี่ยวกับบูทนะมันหลุดออกมานะครับ ถ้าเรารัดอย่างเงี้ยก็สามารถขับรถไปไหนมาไหนได้ปกตินะครับ โดยการใช้สายไฟนะครับ รัด ตัวสายเคเบิลตรงนี้นะครับ ตรงที่เกี่ยวเนี้ยให้เข้ากับแกนตรงนี้นะครับให้เข้ากับเดือยตรงนี้แล้วก็รัดนะครับ รัดให้แน่นนะครับ รัดให้แน่นนะครับ จะใช้เชือกใช้ลวด หรือใช้ถุงพลาสติก หรือใช้หนังยางอะไรก็ได้นะครับ รัดให้แน่นๆตรงนี้ เราก็สามารถเข้าเกียร์ได้ปกตินะครับ อันนี้คือสาธิตโดยการใช้ สายไฟนะครับ เดี๋ยวเราไปดูหลังจากที่เรารัดตรงนี้เสร็จแล้วเนี่ย เราจะไปดูซิว่า เราสามารถขยับเกียร์ได้ไหมตำแหน่งเกียร์ที่มิเตอร์มีการเปลี่ยนแปลงไหมนะครับ หลังจากที่เรารัดตรงนี้เสร็จแล้วให้เราไปเลื่อนเกียร์สตาร์ทเครื่องนะครับ ดูที่ว่าตำแหน่งเกียร์มันมีการเคลื่อนที่ตามที่เราเลื่อนไปในตำแหน่งเกียร์ที่มิเตอร์หรือเปล่านะครับ ก็ประมาณนี้ เนี่ยรัดให้แน่นเลยนะครับ เนี่ยรัดให้แน่นเลย รัดให้แน่นเก็บสายให้ดีๆนะครับเก็บ อันนี้เป็นการสาธิตเฉยๆนะครับ เก็บสายตัวนี้ให้ดีๆนะครับ ตัดออกนะครับ ทีนี้เราก็ ลองขึ้นไปใส่เกียร์ดูซิว่ามันสามารถเกียร์สามารถขยับได้ไหมตำแหน่งเกียร์ที่มิเตอร์มีการเปลี่ยนแปลงไหมถ้าเปลี่ยนแปลงได้ปกติสตาร์ทเครื่องยนต์ได้ปกติก็ท่านก็สามารถขับรถ ไปได้ปกตินะครับ ไปถึงจุดหมายปลายทางก็ได้นะครับ โดยยังไม่ได้เข้าศูนย์ก่อนก็ได้ หรือยัง ไม่ซ่อมก่อนก็ได้ คือให้ใช้รถได้ ไปก่อนนะครับชั่วคราวไปก่อนสามารถใช้ได้ปกตินะครับ
หลังจากที่ท่านไปมุดใต้ท้องเพื่อมัดสายเคเบิลเกียร์นะครับ หลังจากนั้นให้ท่านมาสตาร์ทเครื่องยนต์ดูนะครับ ว่าเครื่องยนต์ของท่านมีปัญหาอะไรหรือเปล่านะครับสเล็กเกียร์ตรงตำแหน่งไหมนะครับ ก็ลองสตาร์ทเครื่องยนต์ดูนะครับ สตาร์ทเครื่องยนต์ได้ปกติ หลังจากนั้นให้ท่านลองขยับ ตำแหน่งเกียร์ดูนะครับ ว่าตำแหน่งเกียร์อยู่ในตำแหน่งปกติไหมมันมีการเคลื่อนที่ไหม ใน หน้าจอนะครับ ถ้ามันเคลื่อนที่ปกติ ก็แสดงว่าใช้งานได้ปกติ ท่านสามารถขับรถไปไหนต่อไหนได้ทั้งวันนะครับ ไม่มีปัญหาอะไรในกรณีที่ท่านมัดดีๆนะครับ ไม่จำเป็นต้องเข้าศูนย์ก่อนนะครับ หรือให้ท่านกลับบ้านกลับอะไรหรือไปทำงานให้กลับมาวันไหนว่างค่อยไปเปลี่ยนที่ศูนย์ก็ได้ หรือเข้าอู่นะครับ ตรงบูธนะครับ สามารถใช้ได้ตลอดนะครับ ถ้ายืนอยู่ตำแหน่งปกติ หลังจากที่เรามัดเสร็จแล้วนะครับ โอเคนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ สำหรับท่านนะครับ เดี๋ยวไว้พบกันคลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับที่ติดตามชม